สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านแล้วนะ วันนี้เรามีนัดที่สนามเวสต์แฮมกันนะคะทุกคนเบรนท์ฟอร์ดแข่งแข่งกับเวสต์แฮมนะคะ <laughs> ไปกันค่ะทุกคน อยู่บนรถแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ออกจากบ้านสักที มาร์คลืมของ ลืมอะไรก็ไม่รู้นะรอบนี้ ไปเร็วไปเร็ว Need a drink? <laughs> เออเขาไปทำน้ำนะคะ ทุกคนเครื่องดื่มของเขานะคะ ไปทุกคนไปวันนี้เราจะไปเยือนสนามเวสต์แฮมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมือง Isle of Dogs แล้วนะคะ ทุกคนก็มาจอดรถที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟไปที่สนามเวสต์แฮมกันนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็เดินทางด้วยรถยนต์ครึ่งทางแล้วก็นั่งรถไฟไปต่อนะคะ เพราะว่ามันสะดวกนะคะ ทุกคนไปที่เวสต์แฮมเราหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ มันคนเยอะนะคะ ทุกคนคนเยอะแล้วก็ที่จอดรถมันก็หายากนะนี่ค่ะทุกคนเมือง Isle Isle of Dogs นะคะ เรามากันบ่อย นี่เขามีแม่น้ำเทมสวยเมืองอาวิวแม่น้ำเทมสวยมากนะทุกคน Water, yeah.
It just tastes awful.
ตอนนี้เราอยู่ใน Tesco Supermarket นะคะ ทุกคนก็มาหาซื้อของกินก่อนจะเข้าไปสนามนะ จะเอาไปกินบนรถไฟนะคะ เพราะว่าเวลาเวลาของเรากระชั้นชิดนะมีเวลาไม่มากนะทุกคน
Right, so this is really shit.
อันนี้ up the top. เมืองนี้เขามีแต่ตึกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างหรูนะคะ ค่อนข้างหรูค่อนข้างมีเงิน มีเงินนะคะ ทุกคนทางบ้านช่องคือแบบว่า สวยงามอลังการมากสาเคยมาที่เมืองนี้แล้วก็เคยถ่ายคลิปลงไปแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็มาที่นี่อีกเราจะไปขึ้นรถไฟกัน
Well, that's good scaffolding.
Absolutely marvellous. But uh, yeah, it's, it's called Pi, and it tells you all the stuff.
เป็นไงบ้างคะทุกคนวิวแล้วก็บรรยากาศริมแม่น้ำสวยไหมมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศให้ความรู้สึกให้ feel เหมือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะทุกคนเราก็กำลังรอรถไฟกันอยู่นะคะ จะใช้เวลานั่งรถไฟไป ที่เวสต์แฮมประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่เป็นรถไฟฟ้านะคะทุกคน Sky Train ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะทุกคนรถไฟก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็เดินทางไปเที่ยวด้วยไปดูบอลด้วยนะคะทุกคน มากับไอ้เว้นยืนอยู่ข้างหลังนะทุกคน ลูวิสย้อมสีผมนะทุกคนเป็นสีบลอนด์จำลูกไม่ได้บางทีคิดว่าเอ๊ะใครนะ เดี๋ยวเราจะลงเอ่อ next stop นะคะทุกคน next stop เราก็จะลงแล้วนะคะ ก็นั่งรถไฟแป๊บเดียว ไม่นานค่ะทุกคน การเดินทางด้วยรถไฟมันสะดวกสบายนะคะ คนก็เลือกเดินทางบนรถไฟเวลาไปทำงานหรือว่าเวลาไปเที่ยวนะคะ ทุกคนสถานที่บางเมืองก็ต้องเดินทางด้วยรถไฟนะคะ มันสะดวกกว่า นี่แม่น้ำที่เราเจอเมื่อกี้
This train is for Bank.
ปวดปวดฉี่ค่ะทุกคนต้องไปหาห้องน้ำก่อนโอ้ยจะไหวไหม สถานีรถไฟเขาใหญ่มากเลยนะทุกคนสถานีนี้ใหญ่ค่ะ มีทุกอย่าง <laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาห้องน้ำกันก่อน นี่คือสถานีรถไฟนะคะทุกคน แต่ว่าหรูมากเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่มีห้างมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีช้อปปิ้ง แต่ I think is that ทุกคนมีช็อป Bobbi Brown ด้วย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟขบวนที่สองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเดินทางไปที่สนามเวสต์แฮมกันนะคะ มาร์กอยู่ตรงนั้น เป็นการมาเยือนเวสต์แฮมครั้งแรกนะคะทุกคนรู้สึกตื่นเต้นแต่เท่าที่สารู้ก็คือสนามเวสต์แฮมเขาก็ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนเวสต์แฮมไม่ไกลจากบ้านเรานะขับรถมาที่เมือง Isle of Dogs นี่ประมาณเอ่อสี่สิบนาทีกว่านะคะทุกคนถ้ารถไม่ติด แล้วเราก็จอดรถไว้เราก็นั่งรถไฟไป จริง ๆ แล้วเราต้องนั่งรถไฟแค่ขบวนเดียวนะ แต่วันนี้เรานั่งรถไฟสองขบวนเราเปลี่ยนรถไฟนะคะทุกคน
This is the West Ham Stadium.
Don't walk behind me if you don't want. ข้างหน้าเรานะก็เป็นสนามเวสต์แฮมนะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปนี่แฟนบอลก็เยอะมากๆเลยนะ แฟนบอลเยอะมากนะ เวสต์แฮม วันนี้เราอยู่ที่เวสต์แฮมนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดจะทำได้ดีไหมนะ บรรยากาศ แฟนบอลเยอะมาก หนาวนะทุกคนแต่ว่าก็โชคดีฝนไม่ตก ตอนที่เราขับรถมานะคะ ระหว่างทางฝนก็ตกปล่อยๆนะ แต่โชคดีที่ฝนหยุดตกแล้วนะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนเมือง
Don't think you like that.
ว้า เดินไปที่สนามบอลกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถึงสนามบอลเดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่สนามบอล ทุกคนสนามเวสต์แฮมในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะนี่ ใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราไปกันนะคะ สนามเวสต์แฮมก็ไม่ไกลจากบ้านเรานะ ทุกคนที่สาไม่เคยมา เพราะว่าเมื่อก่อนนะสาไม่ได้สนใจเรื่องฟุตบอลนะ ไม่ค่อยได้มามาไปดูบอลเขาชวนเราก็ไม่ไปนะคะ แล้วทีนี้ ตั๋วบางครั้งบางเกมเนี่ยซื้อค่อนข้างยากนะทุกคนพอเขาเปิดขายตั๋วปุ๊บคนก็ซื้อหมดเลยนะคะ คนซื้อหมดเราซื้อไม่ทันเราก็ไม่ได้นะคะ
Like an R C car. A tiny one.
ฝั่งตรงนู้นนะคะ ทุกคนหลังกำแพงนั้นนะคะ หลังกำแพงหลังรั้วนั่นก็คือสนามเวสต์แฮมนะคะ ทุกคน
And you, there's also probably an argument.
ตอนนี้เราก็ผ่าน security ตรวจ กระเป๋าตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะตัวของเรา เวสต์แฮม โอ้โห ใหญ่มากทุกคนเวสต์แฮม ฮันนี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคนเวสต์แฮม ด้านหลัง
One, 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 seven,
เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ This way Brentford ไปทางนี้นะ Brentford อยู่ทางนี้นะคะ เราเข้ามาด้านในแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนทั้งหมดเนี่ยก็คือแฟนบอล Brentford ตรงนี้เป็นเอ่อ hospitality สำหรับ away fan นะคะทุกคน คนเยอะมากทุกคนมาดื่มมาอะไรกันอยู่นะคะ นี่นะ hospitality อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ตรงนี้คือเฉพาะแฟนบอลเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคนเราเขาจะไม่ ให้มาอยู่รวมกันนะ แฟนบอลของทั้งสองทีม ไม่งั้นตีกันตายนะทุกคน
They're here for uh, Super Saturday, weren't they?
ไปหาที่นั่งของเรากันนะคะทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะมากเพราะว่าไม่มีบอลสองสองอาทิตย์นะคะ โอ้โห อลังการมาก โซนนี้ฝั่งนี้เป็นที่นั่งแฟนบอลเบรนท์ฟอร์ดหรือว่าทีมเยือนของแต่ละทีมที่มาแข่งที่นี่นะคะทุกคน เก้าอี้เขาส่วนมากจะเป็นสีขาวเน้นสีขาวสีน้ำตาลนะคะ ไปถึงตรงนู้นนะคะทุกคน หามากับลูกไม่เจอที่นั่งของเราอยู่ด้านหน้านะทุกคนเพราะว่ามาร์คเขาเลือกซื้อเขาเอ่อที่นั่งด้านหน้านะเพราะว่าเอเว่นเขาจะมองไม่เห็นนะทุกคน ลูวิสนั่งอยู่ตรงนู้นนะทุกคนผมทอง
But you won't get in front of you here.
เบรนท์ฟอร์ดนะทุกคนเอาใจช่วยเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในสนามเวสต์แฮมแล้วนะคะ ทุกคนใหญ่อลังการมากๆเหมือนคล้ายๆกับสนามท็อตแนมเลยนะคะ แต่ของเขาที่นั่งของเขาส่วนมากแล้วจะเน้นสีขาวนะคะ ทุกคนสีขาวกับสีน้ำตาล น้ำตาลหรือสีม่วงเข้มอะไรประมาณนี้นะทุกคนเราก็นั่งอยู่แถวหน้าเลยนะมากับเอเว่นจะนั่งอยู่แถวหน้าหน้าสุดเลย แล้วก็ของสาก็จะแถวถัดไปนะทุกคนแถวที่สองนะคะ
Six, Captain Christian Norgaard.
ตอนนี้นักฟุตบอลก็กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ ทุกคน
Christoph Meyer. twenty-two, Nathan Collins. twenty. Number thirty-nine, Andy Earls. Come on, you Irons!
Okay, how many times have you been to West Ham Stadium?
This one,
Yeah.
this is number four.
Number four. Oh, you like the West, what do you think about West Ham Stadium? Good.
It's all right.
Yeah.
It's not brilliant, but it's all right.
<laughs> I think they're good. <laughs>
But we've been here, we've won two times,
Yeah.
and we lost one.
We lost one. Only one? Oh wow, very good then. วันนี้สาก็หวังว่าเบรนท์ฟอร์ดจะชนะนะคะทุกคน หรือไม่ก็เสมออ่ะ ถ้าไม่ชนะก็ขอให้เสมอนะ อย่าแพ้เขานะทุกคน คือแบบ เออ ตื่นเต้นมาก สนามมันใหญ่จริง นักกีฬาจะออกมาจากตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นที่นั่งของ นักกีฬาแล้วก็
Is on the screen now. Go scan that, check it out on YouTube or wherever you listen to your podcasts.
ทีม manager นะคะ อยู่ตรงนู้น
This week, West Ham legend Ronnie. Let's see what else we've got
ทุกคนสาใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายคลิปนะคะ มันก็
two
จะไม่ค่อย นิ่งเท่าไหร่นะ มันก็จะสั่นจะอะไรบ้างนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน
Carlton Ronnie Boyce Tribute two fifty-eight, and huge news for fans of Hammer Time. It is back today at half time. Another.
ทุกคนที่นั่งของเราอยู่ด้านหลังของประตูนะคะด้านหลังของโกนะคะ ทุกคนคือเราต้องคอยระวังเวลาฟุตบอลมันจะข้ามมาฝั่งที่เรานั่งนะคะ หรือว่าข้ามมาหามาหาเรานะคะ เมื่อกี้ฟุตบอลลอยมาหาเราสองรอบแล้วนะ ทุกคนต้องคอยระวังลูกบอลด้วยนะ เพราะว่าอยู่ด้านหลังประตูเลยโอ้
Stand here.
No, I'm right.
Joe, tell us, why is Aaron so deserving of this award?
Well, um, the More Than a campaign is, for me, a, a perfect opportunity to take a moment off the pitch and
Excuse me. Thanks.
Here's the lineup, West Ham United. Four years of unbroken and dedicated service at the club. Please now join us for a period of who will never be forgotten. Rest in peace.
ทุกคนเรานั่งอยู่ด้านหลังของช่างภาพนะคะ ช่างภาพเต็มเลยอยู่ด้านหลังประตูนะคะ ทุกคน ดูช่างภาพฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะคะ ดูฝั่งขวา ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะทุกคน ฝนก็มาฝนก็ตกบอลก็เริ่มแข่ง ประตูอยู่ฝั่งนี้นี่ เฮ้ย ฝั่งนี้เป็นประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคน ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นของเวสต์แฮม Come on Brentford คนเต็มสนามเลยนะทุกคนวันนี้คือแบบเยอะมากๆ มาดูเตะมุมของเวสต์แฮมนะคะทุกคนเกมเพิ่งเริ่มได้สองนาทีกว่าจะสามนาทีเวสต์แฮมได้เตะมุมนะคะ อยากเข้านะ เย้ รับดีมาก คน เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูสี่นาทีแบบได้ประตูแบบงงๆคืองงมาก คือ ฟุตบอลมันเข้าไปตอนไหนเราไม่รู้คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟุตบอลมันแบบว่า เข้าไปผ่านผ่านเอ่อเสาแล้วก็ผ่านคานเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่ได้แตะพื้น ก็คือเข้านะคะทุกคน คือแบบงงกันทั้งสนามเลยเอา ได้ประตูเฉยเลย เมื่อกี้มีการเช็ค วี เอ อาร์ นะคะทุกคนเพราะเขาคิดว่า อาจจะมีนักเตะคนใดคนหนึ่งของเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคนล้ำหน้าสรุปแล้วไม่ล้ำหน้านะคะเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูค่ะทุกคนเย้เราได้ประตูแล้วนะคะทุกคนหนึ่งต่อศูนย์ละผ่านไปห้านาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะทุกคน ช่างภาพอยู่ตรงนี้นะทุกคนช่างภาพเยอะมาก โอ้ เมื่อกี้เอ่อเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูที่สองนะคะทุกคนแต่ว่า เขาไม่นับนะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าล้ำหน้าค่ะทุกคน ล้ำหน้าก็เลยไม่ได้นะคะ บางทีมันก็ไกลมากนะคะ ทุกคนก็มองไม่ค่อยเห็นนี่ก็เป็น <laughs> โอ้ come on Brentford โอ้ yes เตะขนาดนั้นไม่ฟาวก็เกินไปแล้ว Yes อยู่ตรงด้านหน้านะคะ โอ้ โอเค ไม่ผ่านกำแพงนะคะทุกคน ป๊า
Substitution for West Ham United. From the twenty-eight, Susan. Will be replaced by James Ward-Prowse. Also in
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว หกสิบสอง นาทีนะคะ ทุกคนเบรนท์ฟอร์ดก็ยังขึ้นนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดก็ยังไม่สามารถทำประตูที่ สอง ได้เลยนะคะ ทุกคน คือแบบนัดนี้รู้สึกว่าเอ่อค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ ทุกคนสองประตูสองประตูที่เป็นเบรนท์ฟอร์ดเอ่อทำทำได้คือออฟไซด์นะคะเขาก็ไม่นับนะทุกคนเขาก็ไม่ให้นะ ก็ยังได้อยู่แค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะคะ Come on, second goal. Yeah, come on, come. Oh. นั่งอยู่แถวหน้าสุด ไม่มีใครบัง นอกจากผัวบังนะทุกคน หัวพ่อใหญ่มาร์กสูงมากๆเลยเนี่ย ทุกคนดู มาร์กนั่งอยู่เนี่ย โอ้ย Come on, Vitali! Come on, Brian! โอ้ย
Gone down.
อ้า
He goes down. He's asking the question.
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคนทดเวลา ห้า นาทีก็เหลืออีก สาม นาทีนะคะเบรนท์ฟอร์ด ตอนนี้แฟนบอลเวสต์แฮมก็เริ่มทยอยออกจากสนามแล้วนะคะทุกคน เย้ เบรนท์ฟอร์ดชนะนะคะทุกคนหนึ่งประตูต่อศูนย์ เย้ I think มาแล้วมาแล้วนักเตะของเรานะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังออกจากสนามไม่ได้นะคะ ทุกคนคนเยอะแล้วก็แน่นมากแฟนเบรนท์ฟอร์ดไม่มีใครออกจากสนามเลยนะคะ แต่ว่า แฟนของเวสต์แฮมคือไปหมดแล้วนะ สนามโล่งมากเลยทุกคนตอนนี้เราก็ยังติดอยู่ตรงที่เดิมนะที่ที่เรานั่งยังออกไปไม่ได้เลย เพราะว่าคน คนยังไม่ออกจากสนามเลยค่ะ ยังออกไปไม่ได้ดู แน่นมาก โอ้ยฝนตกค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านนอกสนามหลังเกมจบนะคะ ทุกคน โอ้โห มืดแล้วนะคะห้าโมงกว่าแล้วตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ ฝนตก <laughs> โอ้ ฝนตกค่ะทุกคนแล้วก็เย็นมาก ถ้าฝนตกยิ่งหนาวยิ่งเย็นนะคะ ทุกคน บรรยากาศตอนเย็นด้านนอกสนามหลังบอลจบนะคะ นี่ คนไม่ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแฟนบอลเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคนเพราะว่าแฟนบอลเวสต์แฮมนั้นเขาออกจากสนามไปตั้งแต่ แปดสิบห้า นาทีแล้วนะคะทุกคน วันนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ค่ะทุกคน จริงๆอ่ะเราควรจะได้สามถึงห้าประตูเลยนะคะ แต่ก็ แต่ก็แบบว่าเอ่อมีสองสองประตูนะคะ ของเบรนท์ฟอร์ดที่ว่ามันล้ำหน้านะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ประตูนะคะ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ คอยรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยอยู่จนกว่า แฟนบอลจะออกไปหมดนะคะ ทุกคน โอ้ยเย็นมาก มือเย็น มือแดงเย็น Honey, how's the game? Good. <laughs> โชคดีมากนะทุกคนวันนี้เราชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ใครที่เข้ามารับชมสาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะทุกคน โอ้ฝนตกหนาวรีบกลับ ตอนนี้ทุกคนก็รอเข้าไปด้านในของ สถานีรถไฟนะคะ รอให้เขาเปิดประตูก่อน นี่ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนเพื่อไปขึ้นรถไฟ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถไฟอยู่นะคะ ทุกคนคนค่อนข้างเยอะนะ เขาให้เข้ามา จำนวนจำกัดนะคะ ในแต่ละรอบในแต่ละขบวนของรถไฟเขาไม่ได้ปล่อยผู้โดยสารเข้ามาหมดเลยทีเดียวนะ ทุกคนเขาจะควบคุมนะคะ เขาจะควบคุมจำนวนผู้โดยสารเข้ามา ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนต่อรอบนะคะ แล้วเขาก็ปิดประตูทุกคนเขาก็ปิดประตู แล้วทุกคนจะต้อง เอ่อ ทุกคนจะต้องแบบว่ารอนะคะ รอขบวนถัดไปนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วเราก็รอรถไฟอยู่ บรรยากาศที่สถานีรถไฟนะคะ ก็มืดแล้วนะห้าโมงรถไฟมาแล้วนะทุกคน ขึ้นรถไฟกลับกัน รถไฟก็ค่อนข้างแน่นนะคะ กลับทุกคนเพราะว่าแฟนบอล กลับ กลับจากสนามบอลนะคะ น้องน่ารักมาก โอ้
Popular. They're going to go to Bow Road.
เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งที่แอสตาก่อนนะคะ ทุกคนไปหาซื้อผักซื้อของไปทำหมูกระทะกันอีกนะคะ ของยังเหลืออยู่เมื่อวานนะคะ เด็กๆอยากกินหมูกระทะนะคะ ทุกคนก็จะไปซื้อของซื้อผักเพิ่มนะคะ